สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับ ครับผม วันนี้ก็เป็นวันลางานผมอีกวันหนึ่งเนาะ ผมลางานอีกวันหนึ่งวันนี้นะครับ แต่ว่า ไม่ได้ไปไหนครับ ไม่ได้ไปไหนก็เอาพระที่ว่าได้มาจากตลาดนัดพระเครื่องมาตรวจสอบมาอะไรก็ ปรากฏว่ามีทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวังเนาะ <laughs> ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่ององค์นี้นะครับ องค์นี้ก็คือเป็นหลวงพ่อไปวัดกำแพงองค์ปัญหานะองค์นี้ถือว่าองค์ปัญหาเลยแหละ มาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันนะหลวงพ่อไปวัดกำแพงพิมพ์ขอบห่างนะผมเรียกพิมพ์ขอบห่างนะแต่วงการเขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะ ก่อนจะเข้าเรื่องครับก่อนจะเข้าเรื่อง ไปขอแก้ เขาเรียกว่าอะไรนะแก้ตัวกันหน่อยกันแล้วกัน <laughs> สำหรับประหลัดขิกตัวนี้นะครับประหลัดขิกตัวนี้เนาะ ประหลัดขิกตัวนี้ตรวจสอบแล้วเป็นของหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะ ประหลัดขิกตัวเนี้ยไม่ใช่หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะแต่ว่าเขาจานเป็นหลวงพ่ออีเลยเนาะ เขาจานเป็นหลวงพ่ออีเลยเนาะตรงนี้เนาะ เขาจานแบบหลวงพ่ออีนะผมไม่แน่ใจว่าท่านเห็นกันเปล่านะ เนี่ยเขาจานเป็นหลวงพ่ออีเลยเป็นอักขระ ขอมตัวเดียวกันเลยเนาะผมก็คิดว่าเป็นหลวงพ่ออีนะครับแต่ยิงไปดูลายมือจริงแล้วเป็นหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับ พอกลับมาดู รอยจานฝั่งเนี้ย หลวงพ่ออีท่านเวลาท่านจานท่านจะ อะไรนะ ท่านจะจานแบบปล่อยหางยาวๆอ่ะปล่อยหางยาวๆนะลากหางยาวๆนะ ขีดฟึดไปอย่างเงี้ยครับขีดฟึดไปอย่างเงี้ยครับผมก็เลยสงสัยพอมาดูฝั่งนี้ผมก็เลยสงสัยว่า ตกลงเป็นหลวงพ่ออีจริงหรือเปล่าไม่ใช่หลวงพ่ออีนะเป็นหลวงพ่อจาดนะ พอผม มีความคลับคล้ายคลับคาว่าเป็นหลวงพ่อจาดและวัดบางกระเบาหรือเปล่าผมก็เลยไปดูรอยตรงนี้เนาะรอยบุ้งนะครับหลวงพ่อจาดนี้ท่านเอาบุ้งมา มีรอยบุ้งนะครับ รอยบุ้งตัวนี้อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับรอยบุ้งตัวนี้เขาจะอยู่บริเวณนี้นะครับรอยบุ้งเนาะ ไม่แน่ใจว่าท่านเห็นกันเปล่าเนี่ยเขาจะอยู่บริเวณนี้จุดหนึ่งนะ แต่ เขาควายชุดนี้เขามีการขัดเกลามาอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ ใช่ครับรอยบุ้งมีอยู่เห็นทั่วๆไปนะครับรอยบุ้งเนาะเนี่ยนะ ไม่แน่ใจว่าท่านเห็นกันเปล่าเนี่ยนะรอยบุ้ง เห็นอยู่ทั่วๆไปตามพื้นผิวเนี่ยเป็นรอยบุ้งนะ ฉะนั้นประหลัดขิกตัวนี้ขอโทษทุกท่านด้วยนะครับว่าคิดว่าตอนแรกคิดว่าเป็นหลวงพ่ออีวัดสัตหีบจริงๆไม่ใช่นะเป็นหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาเนาะ ก็คือรอยจานนะรอยจานหลวงพ่อจาดเขาจะลากหางนะครับส่วนหลวงพ่ออีก็จะไม่ลากหางเนาะหลวงพ่ออีเขาจะไม่ลากหางแต่หลวงพ่อจาดเขาจะลากหางนะเขาจะพอถึงปลายหางเสร็จปุ๊บเนี่ยแทนที่ท่านจะหยุดนะท่านจะตวัดฟึบไปอย่างเงี้ยแหละฟึบไปอย่างเงี้ยนะอันนี้เป็นรอยจานหลวงพ่อจาดนะแล้วก็ยืนยันอีกจุดหนึ่งก็เขามีรอยบุ้งนะครับ ต้องขอโทษทุกท่านไว้ด้วยนะครับเพราะว่า การเล่นเครื่องรางเนี่ยบางทีก็มีข้อผิดพลาด อยู่หลายอย่างเนาะเพราะว่าเขาทำด้วยมือนะครับ องค์ที่สองนะองค์ที่สองนะ <laughs> นี่ องค์ความหวังนะองค์นี้องค์ความหวังองค์นี้เก๊ไปเลยนะวันนี้เอาพระมาตรวจสอบปรากฏว่าองค์นี้เก๊เฉยเลยนะครับ ถือว่าเป็นองค์ความหวังของผมเลยเนาะพอมาตรวจสอบเขาจริงๆเอ้าเก๊ครับ แล้วก็ที่ผมเอา มาทำเอามาทำคลิปเอามาโชว์ให้ทุกท่านดูนะก็ตรงนี้องค์นี้เก๊เพราะอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเขาเป็นเนื้อเทียนนะ เขาเป็นเนื้อเทียนนะโอ้ถือว่าเป็นองค์แรกในชีวิตผมเลยเนาะที่ว่า เจอพระเก๊ที่เป็นเนื้อเทียนเนี่ยนะเจอพระเก๊ที่เป็นเนื้อเทียนนะถือว่าเป็นองค์แรกในชีวิตของผมเลยเนาะ ไอ้คนเก๊พระก็สรรหามาเก๊นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับพูดถึงนะแต่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้ทุกท่าน เอานำมาให้ทุกท่านดูกันแล้วกันนะอันนี้เป็น เนื้อเทียนนะครับ เป็นองค์แรกที่ผมเจอพระเก๊ที่ทำจากเนื้อเทียนผสมผงนะครับผม ครับผม นอกเรื่องไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับต่อเข้าเรื่องนะครับเข้าเรื่องก็คือองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อ ไปวัดกำแพงนะครับสำหรับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนี้ท่าน เกิดเมื่อปี 2403 นะครับแล้วก็มา บวชปี 2424 นะครับ ส่วนประวัติการเป็นเจ้าอาวาสวัดท่านนี่ ผมหาดูหลายเว็บไซต์แล้วก็ไม่เจอเนาะไม่เจอว่าเป็นเจ้าอาวาสตอนไหนนะแต่ก็ มี ปีพ.ศ.ที่ท่านมรณภาพ ระบุไว้แค่นั้นนะครับวัน ปีที่เป็นเจ้าวาดวัดไม่ปรากฏว่ามีเห็นนะไม่สงสัยไม่ได้บันทึกเอาไว้นะครับ ท่านมรณภาพปี 2489 นะครับ 2489 ครับมาดูพระองค์ที่อยู่ในมือของผมนี้เป็นพระหลวงพระพิมพ์จอบ หลวงพ่อไปวัดกำแพงผมเรียกว่าพิมพ์ขอบห่างนะ แต่ว่าในวงการเขาจะเรียกอะไรก็ไม่รู้นะผมจะเรียกพิมพ์นี้แปลว่าเป็นพิมพ์ขอบห่างนะเพราะว่าขอบเขาจะมีลักษณะห่างกว่าพวกนะ ครับขออนุญาตดู ตำหนิอีกนิดนึงนะครับ อ๋อ เป็นพิมพ์ขอบห่างนะครับ แต่ประเด็นก็คือ เมื่อคลิปที่แล้วที่ผมได้มาผมคิดว่าเป็นของเก๊นะ ก็เลยว่าจะเอาไปโยนในกองพระเก๊นะครับแต่ว่า พอพลิกมาดูด้านท้ายเขามีเลข2ต่อ <laughs> เพราะมีเลข2ตอกนะครับ เลข2นี้ก็ไม่ใช่ของแท้ด้วยนะ โค้ดเลข2นะไม่ใช่ของแท้ด้วยนะ ก็คือถ้าเกิดมีเลข2เนี่ยไอ้ตรงจุดเนี้ยเขาจะเล็กๆกว่านี้หน่อยนะอันนี้จุดเขาจะใหญ่ จุดเขาจะใหญ่กว่าหน่อยนะ องค์นี้เป็น ปี 2478 นะครับ 2478 ตามนี้เลยเนาะ เขาสร้างมาปี 2478 เพียงแต่ว่าในหนังสือเขาลงแต่ เนื้อทองผสมนะครับในหนังสือหรือในสื่อทั่วๆไปเขาลงแต่เนื้อทองผสมเนื้อสำริดเขาไม่ลงนะครับเนื้อสำริดเนี่ย แต่เนื้อสำริดเนี่ยจะไปปรากฏอยู่ พิมพ์รูปไข่นะครับพิมพ์รูปไข่ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อสำริดแต่ว่าเนื้อสำริดเนี่ย พิมพ์จอบเนี่ย มักในสื่อต่างๆมักจะไม่ได้เอาลงกันเนาะ ฉะนั้น พอหลายๆท่านเห็นที่ว่ามันไม่ตรงองค์พระไม่ตรงกับในหนังสืออาจจะตีเก๊นะครับแต่โดยส่วนตัวผมดูแท้นะดูแท้แต่นี้ประเด็นก็คือ ถ้ามีใครบางคนเห็นว่าเก๊แล้วก็มีลักษณะพิมพ์ทรงที่แบบดีนะพิมพ์ดีนะเนื้อดีนะ เขาก็จะมาย้อมแมวนะครับย้อมแมวก็คือการตอกแบบนี้นะ การต่อโค้ดเข้าไปเอาปี 2478 มาต่อโค้ดเป็นรุ่น 2 นะครับ <laughs> คือลดเกรดพระลงไปเลยเนาะทั้งที่ดั้งเดิม ก็เป็นพระแท้อยู่แล้วนะดั้งเดิมเป็นพระแท้อยู่แล้วก็มาต่อโค้ดให้เป็นรุ่น 2ซะอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วองค์นี้ก็คือ รุ่นแรกปี 2478 นะครับแต่ว่าคนที่เขา ดู อิงในตำราเป็นหลักเขาจะมองว่าพระองค์นี้เก๊นะครับพอพระองค์นี้เก๊เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเขามองว่าเป็นเหรียญมีลักษณะดีนะครับแล้วก็เนื้อดีเขาก็เอามาย้อมแมวเป็นขายเป็นรุ่น 2นะครับ โดยการตอก โค้ดเลข 2เข้าไปนะครับ จริงๆพระองค์นี้แท้ดั้งเดิมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตอกเลข 2เข้าไปอย่างเงี้ยอาจจะมีคนหลายคนที่เขวนะผมส่วนตัวผมก็เขวนะ คลิปที่แล้วผมระบุ ปีการสร้างประมาณ 2510 ประมาณนั้นนะ10 กว่าๆนะ แต่ เมื่อสักพักก่อนที่จะมาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันนี้ก็มาตรวจสอบดูอีกรอบนะครับตรวจสอบดูอีกรอบก็ปรากฏว่าเอ้าเขาไม่ใช่ปี เขาไม่ใช่รุ่น 2ครับเป็นรุ่นแรกดั้งเดิมอะครับรุ่นแรกดั้งเดิมเพียงแต่ว่าไอ้รุ่นแรกดั้งเดิมที่ว่าเนี่ยในหนังสือหรือในสื่อต่างๆเขาจะเป็นเนื้อผสมใช่ไหมครับ แต่องค์ที่อยู่ในมือของผมเนี่ยเขาเป็นเนื้อสำริดนะครับพอเป็นเนื้อสำริดเสร็จปุ๊บมันไป องค์พระเขาจะไม่ตรงกับในหนังสือฉะนั้น ถ้ารูปลักษณ์ออกมาแบบนี้มันจะมีหลายคนตีเก๊นะครับจะมีหลายคนตีเก๊ฉะนั้นพอมีคนตีเก๊เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีคนเขวละเขวก็เลยเอาพระองค์นี้มาตีเป็นรุ่น2ซะงั้น <laughs> แต่ต่อโค้ดรุ่น2กันจริงๆไม่ใช่นะองค์นี้ เป็น 2478 ดั้งเดิมเนื้อสำริดนะครับมีความสวยงามมากๆเลยครับเป็นองค์หนึ่งที่ผมได้มาแล้วมีความสวยงามมากๆนะครับ แต่ไอเนื้อสำริดเนี่ยจะไปโผล่ รูปไข่นะครับเหรียญหล่อรูปไข่หลวงพ่อไปวัดกำแพงจะเป็นเนื้อสำริดซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่นี้พอมาโผล่เหรียญจอบเนี่ย มันก็ดูแปลกๆเพราะว่าในตำราในหนังสือหรือในสื่อต่างๆ พระที่อยู่ในมือเซียน เกือบทุกท่านเป็นเนื้อทองผสมทั้งหมดนะครับเป็นเนื้อทองผสมทั้งหมดโดยเฉพาะ เหรียญจอบเนี่ยครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเขามีเนื้อสำริดด้วยเนาะเขามีเนื้อสำริดด้วยเนาะแต่องค์นี้ก็คือคนดู คนที่ได้มา เขาอาจจะดูผิดพลาดหน่อยคิดว่าเนื้อสำริดไม่มีเขาเลยเอาไป ตอกโคดนะย้อมแมวขายเป็นรุ่น2นะจริงๆจริงๆไม่จำเป็นนะองค์นี้ไม่จำเป็นที่จะไปย้อมแมวของเขาแท้ดั้งเดิมอยู่แล้วเนาะครับผม ลักษณะที่สมควรจดจำก็สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็คือเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงส่วนตัวผมเรียกพิมพ์ขอบห่างนะพิมพ์ขอบห่าง รุ่นนี้เขาจะเป็น รุ่นนี้เขาจะมีลักษณะเด่นก็คือขอบเขาจะห่างแล้วก็จะมีฐานตรงนี้เขาจะตรงเนาะแต่องค์เนี้ยฐานเขาไม่ตรง <laughs> ฐานก็ไม่ตรงก็พาผมเขวไปเหมือนกันก็อาจจะ มีข้อผิดพลาดตรงที่ว่า หาวัสดุพอกหุ่นเพราะ วัสดุที่มาพอกหุ่นเทียนนะครับเขาอาจจะกด จนฐานตรงนี้โก่งก็ได้นะเป็นไปได้นะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าพระองค์นี้แท้นะครับ ส่วนตำหนิอื่นเข้าหมดนะส่วนตำหนิอื่นๆเข้าหมดนะก็จะมีเส้นวิ่งบริเวณนี้นะ เส้นขอบซ้อนบริเวณนี้นะแต่องค์นี้เขาจะเส้นสั้นหน่อย องค์ก่อนหน้าที่ผมเอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันเขาจะโค้งยาวไปนี้เลยเนาะ เส้นซ้อนนะแต่องค์นี้ก็เห็นตรงนี้โผล่ตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็โผล่ตรงนี้จุดหนึ่งนะแต่จริงๆแล้วเขาจะความจริงแล้วก็จะต่อเนื่องกันยาวไปเนี่ยนะครับ เสียงฟ้าร้องนะครับผมครับผมอันนี้เป็นจุดแรกตรงไหนจุดแรกก็คือตรงฐานนะตรงขอบนะขอบเขาเป็นขอบห่างตรงฐานเขาจะตรงเนาะตรงจุดที่3ก็คือเขาจะมีเส้นซ้อนอยู่ตรงนี้ถ้าจะเป็นพิมพ์ขอบห่างเนี่ยไอ้ตรงเส้นซ้อนตรงนี้เขา จะยาวไปถึงเกือบหูเลยนะ ยาวไปถึงตรงนี้เลยนะแตกต่างจากพิมพ์ ฐานตรงกับฐานโค้งนะ ส่วนข้างหลังนะครับข้างหลังก็จะ รุ่นนี้รู้สึกว่าจะข้างหลังนี้ เขาจะมีขอบนะ เอ๊ะองค์นี้ไม่มีขอบเนาะแปลกดีเหมือนกันอ๋อมีครับมีแต่ว่ารู้สึกหุ่นเทียนเขาจะไม่ดีนะ เขาจะเป็นรอยขอบอยู่ตรงเนี้ยหุ่นเทียนเขาจะทำไม่ดีหรือไงนี่นะ หรือว่าเขาเป็นสองแม่พิมพ์ก็ไม่รู้แล้วน่าจะเป็นสองแม่พิมพ์ด้านหลังอาจจะเป็นสองแม่พิมพ์ครับรุ่นนี้เนาะ รุ่นนี้นะแต่จุดที่สมควรจดจำเกี่ยวกับรุ่นนี้ก็คือปกติก่อนหน้านี้ผมบอกว่าจะมีขอบนะแต่รู้สึกว่าด้านหลังรุ่นนี้เขาจะมีสองพิมพ์นะพิมพ์ที่มีขอบแล้วก็พิมพ์ที่ไม่มีขอบนะ ส่วนที่สมควรจดจำก็คือตรงบริเวณรอเรือตรงนี้นะครับเขาจะมีร่องรอบเลยนะครับรอเรือตรงนี้เขามีร่องรอบนะ จุดที่สมควรจดจำสำหรับแม่พิมพ์นี้นะผมคาดว่ารุ่นนี้ด้านหลังเขาจะมีอยู่สองบล็อกด้านหน้าสองบล็อกด้วยกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ พิมพ์ขอบห่างฐานโค้งกับพิมพ์ขอบห่างฐานตรงแบบนี้หรือเปล่าเนาะ เนี่ยครับองค์เนี้ยถ้าเปรียบเทียบกันก็ตรงเป๊ะเลยนะครับ องค์นี้ตรงเป๊ะเลยนะ แต่องค์นี้ฐานเขาโค้งนะ เนี่ยแต่ว่าก็เป็นพิมพ์ขอบห่างเหมือนกันขนาดเท่ากันนะแต่ว่าด้านหลังนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งเขาจะมีขอบอีกองค์หนึ่งไม่มีขอบนะ น่าจะประมาณว่า ทั้งสองพิมพ์นี้ทั้งสององค์นี้เป็นคนละแม่พิมพ์นะแต่ว่าเป็นพระแท้ทั้งคู่นะครับ เป็นพระแท้ทั้งคู่เนาะอีกด้านหลังแบบมีขอบกับด้านหลังแบบไม่มีขอบแบบนี้เนาะ แต่ว่าอีตรงรอเรือนี่เหมือนกันนะอีตรงรอเรือเขาจะมีร่องรอบตรงนี้นะรอบตัวรอเรือเนี่ยนะ เนี่ยเขาจะมีตำหนิแบบเดียวกันนะ แต่อีตรงนี้องค์นี้มีขอบอีองค์นี้ไม่มีขอบนะ สรุปว่าพระองค์ที่ผมเอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูวันนี้ก็คือเป็นพระของแท้ดั้งเดิมเพียงแต่ว่าเขาไปต่อโค้ดปลอมใส่เข้าไปย้อมแมวขายเป็นรุ่นแรกนะ <laughs> ขอโทษนะย้อมแมวขายเป็นรุ่น2นะครับจริงๆไม่ใช่รุ่น2อันนี้รุ่นแรกดั้งเดิมเนื้อสำริดนะครับ แท้ดูง่ายครับแท้ดูง่ายนะครับตำหนิก็เข้าตรงตามตำราทั้งหมดเนาะครับผม วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับเอาพระตัวปัญหามาให้ทุกท่านดูกันนั่นก็คือ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงปี 2478 ที่นำมาต่อโค้ดเลข2เพื่อที่จะ เอามา ย้อมขายให้เป็นรุ่น2จริงๆไม่ใช่รุ่น2เป็นรุ่นแรกนะแต่เขาไม่รู้กันเนาะเพราะว่า ในวงการเขาเห็นกันแต่เนื้อทองผสมนะเนื้อสำริดเขาจะไม่ค่อยเห็นกันนะครับผมครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ